ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Advance Automobile ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบละเอียดทุกมิติ หากคุณเป็นแฟนรถยนต์อเนกประสงค์หรือกำลังมองหารถครอบครัวที่ทั้งหรูหรา แข็งแกร่งและมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมคุณต้องไม่พลาดกับการเปิดตัวของ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังเป็นที่สนใจของตลาดรถอเนกประสงค์ในปีนี้ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้า โดยมีการอัปเกรดในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและระบบความปลอดภัยทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพถนน ตั้งแต่ในเมืองไปจนถึงเส้นทางออฟโรด การออกแบบภายนอกของ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ที่เสริมความดุดัน โคมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ดูล้ำสมัยมากขึ้นมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดและช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับขี่ยามค่ำคืน โดยรวมแล้ว ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า มีดีไซน์ที่ดูทันสมัยหรูหราและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารของ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางสะดวกสบายและหรูหราขึ้นด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มนวล เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า อีกทั้งยังมีการออกแบบให้รองรับสรีระของผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม เพิ่มความสะดวกสบายในระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นอย่างทั่วถึง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่ช่วยให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารเย็นสบายอยู่เสมอ ในด้านของเทคโนโลยี ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงเพลงโปรดขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่ช่วยให้คุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้โดยไม่ต้องใช้สายเคเบิล อีกทั้งยังมาพร้อมกับมาตรวัดแบบดิจิทัลที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลที่สำคัญของรถได้อย่างง่ายดาย ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร และ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบให้พละกำลังที่ดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือ แปด สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารเป็นไปอย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัย ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทำให้ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะกับการเดินทางในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล ในเรื่องของราคา ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า มีการเปิดตัวในหลายรุ่นย่อย เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการ โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ครบครัน ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและแพ็กเกจพิเศษที่ทางผู้แทนจำหน่ายนำเสนอ โดยรวมแล้ว ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า เป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองการเดินทางไกลหรือการใช้งานในเส้นทางออฟโรดมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่มีความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูง หากคุณสนใจ ISUZU MU-X สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมติดตามข่าวสารจากทาง Isuzu ประเทศไทยหรือผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นและข้อเสนอพิเศษก่อนใคร และอย่าลืมกดติดตามช่อง Advance Automobile ของเราเพื่อรับชมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และบทวิเคราะห์เจาะลึกที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อ